สวัสดีครับนะนะยเช้านะครับว mm ันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับก nah ็เดี๋ยวมาตามหาปลานะครับต่อจากอีพีที่แล้วนะวันนี man, ้ผมก็ยังใช้เจ้าสายกันลมอยู่นะครับก็เดี๋ยวติดตามผลงานนะครับ Cheers. คู่

ลเยียดเลยตัดดึงตดดึงเลยกสาอะไรวะตะดด้งสะดุง้งตัดดึง,ดงน,น,นี่นี่ตามมากัะถือนีลูกเหี้ยว่าอะไรติด

ันอะไรวะเนี่ยตัวมันเลอะเลยอุ้ยตัวมเล็กเลยไอ้เฮ้ยเอาไปไหนคะ ่ะมันจะช้าน่ะเชียวหูน่ะเชียวหูเลยนะไม้เมื่อกี้เนี่ยกระดูก,กปกลกเหยื่อขนาดลำตัวนานเลยอ่ะ I've got <laughs> a lot of shit to say, so I'ma do this <laughs> every day I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave Six feet deep, under, but my body work decay Cause my messages are timeless, so they put them on display Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency A message for eternity, for everyone internally, I

สวายตัวนั้นไปเบรกไม่ไหวเลยกลับไปโมเหตกานี้เพื่อนครับว่าตามเกาะทางมจะถึงมากมากเลยนะย

Before, what you say? I don't do shit So you can go kick rocks am stack bricks up build what I want you I got a lot of shit to say so i am do this every day I'll be writing things until I'm fucking in my throat <laughs> <Six laughs> เท่าไรนะครับนมาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วครับตัวนี้ไฮวันนี้ถ้าไม่ถึงสิบจะไปบวชโอเคพูดเองนะโอ้ยเฮ้กูพูดผิดปะวะโอ้โที่ผมเล่นเด็กหวานเพราะว่า ด้วยสายเหวีที่เราเห็นมอีกครั้งต้องโอกาสที่มันจะสบัยแล้วฉีกได้นะในวันเล่นปลาใหญ่แล้วก็ขายดีนิดนึงนะอย่าหาว่าผมสอนแล้วกันนะครับสายที่ทดสอบนะครับเตรียมดูกันได้ที่เห็นวัดลอกที่ใช้เนี่ยเป็นโมโล็อกนะครับจากค่ายแบ็คเบวิลคัน1225นะครับแบ็คเบวิลที่นพีเขาเคยบอกว่าปึ๋งปังเหมือนราคาหมื่นนั่นแหละครับผ่านมา โชคโชว์แล้วเหมือนกันนะแบ็คดิวิีของผม8เดือนนี่นะครับแล้วก็แขนที่ใช้เป็นโกเมซัทนะครับแล้วก็ซาเล็ตโกเมซัครับล้อครับยืนยันว่าลูกปืนเป็นลูกปืนเดิมเดิมนะครับยังไม่ได้โม่แต่ตีได้ไกลมากนะพี่เว่าตีไกลเขาบอกให้ตะโกนนะครับก็ยิงอย่างนั้นเลยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับขอบคุณที้เสี้ยบิโตวังขอบคุณโกเมซัทนะเว้ยนะครับแล้วก็ขอบคุณบริษัท p ีนะครับ นี้นะมันีมากกันนะเดี๋ยวไดูที่ดูีนนะ่เลมันจะกี่โลที่ดูเอาไหมาไม่ถึงสิบก็ต้องไปปวดอะไรพวกนี้เหยนก่อนนะเหก่อนตัวนี้ผมขออนญาตช่างต้มสุิงเลยแล้วกันนะต้วมสิงก็คงไม่น่าจะเกินสามห้าขีดอนะเอาผมให้ครึ่งโลเลยนะมาดูพร้อมกันครับไม่ถึงสิบจะต้องไปปวดงานงอก,อกเลกมืองโอหสิบเอ็จุด หนึ่งสองหนึ่งสี่แล้วแถวนี้แหละที่แน่กูไม่ต้องไปบวชแล้วล่ะโอ้ยเล่นเอาเนื่อยเดี๋ยวออจากสวิงก่อนเข้าๆนะครับแต่ว่าสิบบวกแน่นอนนะครับรวมทั้งทั้งสวิงทั้งเยอะก็คงไม่น่าจะเกินไปได้เนะไอทีมที่ใช้ก็เป็นคูมินะครับเนี่ยมันโชบทางเนี่ยถ้าเราวัดแรงอีกนิดเดียวนะ ครณอะรอ้กอนอ้เออโอ้อ้โอ่ะอ้โอ้เอ้อ้เอ้โอ้เอ้โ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 อ้เอ้โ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 อเนะนะโอ้โอ้เอ้โอ้โอ้โอนะนะ้เ,เปปอ้โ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 อเโอ้โอ้เอ้โอ้โอ้โอ้นะเอยโอ้โอ้เอ้่อ้โอ้าอ,นอน้เอ้โอ้โอ้อ้โอ้เอ่อ้โอ้เอ้โอนะ้โอ้เอ้ออออออเออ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 อ้อ้ออ นิดๆละกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่นะครับหรือว่าสิบครึ่งอะไรก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นโอเคนะเราก็ทําได้นะครับที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนเต็มเตี้เตียท, <laughs> ที่นี่ที่ไหนโอ๊ยปากกันตกน้ำเมื่อทีนะที่นี่ที่ไหนโดนปากกันตกน้ำเมื่อทีอด,ด, <laughs> ดูดูให้หน่อย <laughs> ดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อยโอ้โห ที่นี่ที่ไหนวะน่ะโอ้โหไปนำไปปล่อยตัวนี้สีสวยมากยังไงก็รอดแน่นอนดำดำทั้งตัวเลยอตัวมันรอดแน่นอนตัวนี้รีบรีบรีบไม่ต้องมีสิบโลอะไหนลองพูดดิที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนเฮ้อ <c oughs> <c oughs> ชังให้เขาให้ตื้นหน่อยเจ้าที่เาก็ไปปกทีอ่วานนี้ไนที่ไหน,นมีหน้าที่ตกเยีนเดียวกระฟา,าไม่เปลี่ยนสีนหนอยด่ได้แน่น,นอนผมก็จะอนุบาลโดยการแบบทำตุดกระชังให้ตื้นนะเพราะว่า ้าปล่อยให้ตกระชังลึกเนี่ยเขาอาจจมน้ําได้นะบางทีเขาเหนื่อยเหนื่อยในการสู้เบ็ดกับเราเราก็พยายามทําตุก่กระชังเนี่ยให้ตื้นดึงเชือกขาขึ้นมานะเพื่อให้เขาหายใจได้ง่ายนะแต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้เปอร์เซ็นต์รอดสูงมากครับเพราะว่าไม่มีสีที่เรื่องความเครียดเลยไอ้ตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้แม่นนะเพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่เขามาอยู่ในโครงการนี้เขาเป็นคนแนะนําว่าถ้ามันเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ยแสดงว่ามันมีภาวะความเครียดโอกาสตายเป็นสูง แต่ตัวนี้เราก็อย่างที่เล่นนะครับตอนที่เราเล่นเนี่ยก็คือเบรกหวานนะครับไม่ได้โหดในมากมายนะครับผมเชื่อว่ารอดแน่นอนวนโอเคครับก็ขอบคุณนะนะครับที่ติดตามผลงานนะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นโทฟี่ของผมหนึ่งตัวที่ต้องจดจำนะครับกับคันแบ็ k เดวิลนะครับดูมสิบสองยี่ห้าอาหานี้ก็บอกเดียร์ปลั๊กที่ใช้นะครับแต่ว่าผมไม่ไม่ได้เอ่ยยี่ห้อละกันเนาะตัวเบ็ดเนี่ยเป็นค่ายผมนะฮุกโอเวอร์นะครับ แขนโกเมซัสซาเดกโกเมซัสลอกแบ็คเดวิลคันแบ็คเดวิลนะครับบอกเลยว่าถ้าใช้ชุดนี้นะไม่มีผิดหวังแน่นอนครับได้เต็มตีนเตียได้หลอดต่เช้าแน่นอนโอเคครับฝากติดตามผลงานทั้งทุกช่องทางของผมนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมโดตลอดนะครับโอเคจบคลิปนี้กันไปติดตาม EP ต่อไปนะครับเต็มดี้เีย